Me, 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 only me, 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 me.
โอ้ย เราต้อง
ฮัลโหล ไม่ จำได้กันไหม ฮัลโหลแพลวเออเนี่ยจะโทรมาถามว่างานภาษาไทยทำยังไงอะ
งานอะไรอ่ะ
ที่ครูโบสั่งไงมันทำยังไงอะ
เดี๋ยวเราส่งตัวอย่างไปให้นะ
โอเค thank you
แค่มันเข้านะ
ฮัลโหล
เราสวยไหม
สวยเราสวยกว่า
เราสวยอ่ะจบปะ
กดเบอร์ก่อน ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหล
Me, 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 only me, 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 me.
กรุณามองให้เป็นตู้ เอ ที เอ็ม
สวัสดีค่ะ กรุณาเสียบบัตรการ์ด กรุณากดรหัสผ่านค่ะ
นี่เธอมาหาฉันหน่อยสิ
รับ มีอะไรให้รับใช้เจ้าคะ
กินยา
นี่เธอช่วยเราเลือกซื้อของหน่อย
จะซื้อไปให้ใครเหรอ
ซื้อให้แฟนเรา อันนี้สวยไหม
ก็โอเคนะ
เนาะเดี๋ยวไปเดินหา